ขอรำลึกการจากไปของท่านศาสตราจารย์ดร.วิจิตร ศรีสอ้าน ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2566 ศาสตราจารย์ดร.วิจิตร ศรีสอ้าน เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2477 ที่ตำบลสนามจันทร์ อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2502 อักษรศาสตร์บัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พุทธศักราช 2504 ครุศาสตร์บัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พุทธศักราช 2507 Master of Art บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมินนิโซตาส สหรัฐอเมริกา พุทธศักราช 2510 Doctor of Philosophy บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมินนิโซตาส สหรัฐอเมริกา พุทธศักราช 2512 ประกาศนียบัตรการบริหารมหาวิทยาลัย AACTE Administrative Internship มหาวิทยาลัยแอครอน โอไฮโอ สหรัฐอเมริกา พุทธศักราช 2519 ถึง 2520 วปอ วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร การทำงาน ตำแหน่งหน้าที่ทางการศึกษา นายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ตั้งแต่ 27 กุมภาพันธ์ 2561 นายกสภามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ตั้งแต่ 5 มีนาคม 2561 นายกสภามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ตั้งแต่ 18 มีนา 2566 ตำแหน่งหน้าที่ทางการเมือง พุทธศักราช 2531 ถึง 2534 สมาชิกวุฒิสภา พุทธศักราช 2534 ถึง 2535 สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ พุทธศักราช 2538 ถึง 2543 สมาชิกวุฒิสภา พุทธศักราช 2544 ถึง 2547 สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อ และประธานกรรมาธิการการศึกษา สภาผู้แทนราษฎร พุทธศักราช 2549 ถึง 2551 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ บิดาแห่งสหกิจศึกษาไทย ปีพุทธศักราช 2552 สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา ได้ประกาศเกียรติคุณให้ ศาสตราจารย์ดร.วิจิตร ศรีสอ้าน เป็นบิดาแห่งสหกิจศึกษาไทย ถือเป็นบุคคลแรกที่นำระบบสหกิจศึกษาเข้ามาใช้ในประเทศไทยเป็นครั้งแรก สหกิจศึกษา Cooperative Education เป็นระบบการศึกษาที่จัดให้มีการเรียนการสอนในสถานศึกษา สลับกับการไปหาประสบการณ์ตรงจากการปฏิบัติงานจริง ณสถานประกอบการ ด้วยความร่วมมือจากสถานประกอบการและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เป็นระบบการศึกษาที่ผสมผสานการเรียนกับการปฏิบัติงาน Work Integrated Learning ซึ่งท่านได้มีแนวคิดของสหกิจศึกษาว่า Cooperative Education Herman Schneider Dean of the College of Engineering University of Cincinnati United States of America In tribute to the originator of cooperative education 1906 joining theory and practice linking education and industry through knowledge and experience. Cooperative education interlocks academic learning with professional experience for students by allowing them to alternate periods of study with paid professional work. Corporate experience is learning and earning, but it also the priceless intangibles of maturity, growth, responsibility, and most of all, trust. มีสถาบันอุดมศึกษาในประเทศต่างๆทั่วโลก ใช้ Cooperative and Work Integrated Education หรือ CWIE เป็นแนวทางจัดการศึกษาระดับปริญญากว้างขวางขึ้นในเกือบจะทุกสาขาวิชา โดยมีเป้าประสงค์ตรงกันคือ การเสริมคุณภาพบัณฑิต ผ่านประสบการณ์ทำงานในสถานประกอบการ และเพื่อการพัฒนาคุณภาพบัณฑิต ตามมาตรฐานวิชาการและวิชาชีพ รวมทั้งตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน ถือเป็นส่วนสำคัญของการเตรียมบัณฑิต ให้พร้อมที่จะเลือกอาชีพ และเข้าสู่ระบบทำงานทันทีที่จบการศึกษา ทำให้บัณฑิต CWIE มีวิชาชีวิตที่ช่วยให้รู้จักตน รู้จักคน และรู้จักงาน คารวะอาลัย ศาสตราจารย์ดร.วิจิตร ศรีสอ้าน